เป็นเคสผู้ป่วยเป็นอาจารย์อายุ หกสิบ กว่าที่เขาน้ำหนักร้อยกว่า
ค่ะ
แล้วเขาต้องการลดน้ำหนัก
อืม
เขาไปได้
โปรตีนอ๋อโหเคสนี้คนดูเยอะเลย
โปรตีนจำได้ใช่ไหมคะที่เขาไปทานโปรตีนชนิดหนึ่ง
<laughs> โปรตีนชง
ไปเติมทานโปรตีนชงชนิดหนึ่งเพื่อที่จะลดน้ำหนักแล้วกินวันละสี่มื้อเพื่อที่จะลดน้ำหนักไตเสื่อมลงมาเหลือ
เพื่อลดน้ำหนัก อ่า ค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ดจำได้ใช่ไหม
อ่า
เขาทานเจลไปได้ สาม เดือน ค่าไตเขาขึ้นมา ยี่สิบห้าเขาทานอูมิวันละสี่ซอง
อ่า อ
ฮาร์ทวันืละสองซอง
ม
หลังจากที่เขากลับมาจากอเมริกาครบหกเดือน วันนี้ได้โทรศัพท์ไปคุยกับเขาถามเขาดีใจ อาจารย์เป็นไงเขาบอกว่าตอนนี้ค่าไตของเขาขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด
โอ้จากที่ยี่สิบห้า
จากจาก สิบเจ็ดก่อนแล้วมายี่สิบห้า
สิบเจ็ดก่อนแล้วก็ยี่สิบห้าแล้วก็ไปต่างประเทศแล้วก็ตอนนี้กลับมาเป็นสี่สิบ
แล้วก็สี่สิบ สี่สิบเอ็ด
เอ็ด
ใช่ จากน้ำหนักที่ร้อยกว่า ตอนนี้น้ำหนักเหลือ แปดสิบสอง ถามเขาว่าตอนที่อยู่อเมริกาคุมไหม เขาบอกไม่ได้คุมเลย เขาบอกไม่ได้คุมเลย เขาบอกว่าเขามหัศจรรย์มากกับเจลว่าเขาไม่ได้คุมอาหารเลย หก เดือน แต่เขากินแค่เนี้ย กินเจลวันละสี่ซองอูมิเนี่ย แล้วก็ฮาร์ทวันละสองซอง โอ้โห แล้วไตเขามันยังดีทั้งๆที่เขาไม่ได้คุมอาหาร
อาหาร
ตอนไปอเมริกา ตอนไปอเมริกาไม่ได้คุมประเภทของอาหาร แต่ว่าคุมปริมาณของอาหาร
อ
เออ แล้วก็ไม่ทานเยอะ
ืม
ปรากฏว่ากลับมาได้หนึ่งเดือนสองเดือนวันนี้ดีใจ อ่าฮะ หาหมอแล้วก็โทรศัพท์มาบอกว่าค่าไตลดมาเป็น
ค่ะ
สี่สิบเอ็ด
อื
สี่สิบเอ็ด
ม
ก็ดีใจกับเขานะคะ
แล้วก็คุมอาหารคุมปริมาณนะคะแล้วก็ทานอูมิกับฮาร์ทเพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างซ่อมแซมแล้วก็คุมปริมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะฮาร์ท ใช่ คือคุมอาหารแล้วดีอยู่แล้ว ทานอูมิไปช่วยเสริมเพิ่ม เอ่อ ในเรื่อง ในเรื่องของการฟื้นฟูไต
การฟื้นฟูไต
ทานฮาร์ทไปช่วยในเรื่องของการควบคุมความดัน
อืมควบคุมความดัน
ก็เลยช่วยเป็นเหมือนเป็นการช่วยไตไปในหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งที่ไตทำหน้าที่ในเรื่องของการคุมความ คุมความ
อื
คุมความดันเพราะฉะนั้นเขามีสารอาหารไปช่วยเขาไตก็เลยฟื้นเร็ว
ม อืมแล้วก็สุขภาพโดยรวมก็อันนี้แข็งแรงจริง
ที่สำคัญคือเขาทานปริมาณสูงได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าฟื้นเร็ว
ปริมาณของตัวอูมิกับฮาร์ทมันก็ตามความเสื่อมเนาะได้หูดีใจกับอาจารย์เคสนี้ด้วยเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่ปัจจัย ใช่ ใช่ นะคะ ขอบคุณค่ะค่ะ